ฟีเจอร์ต่อมาครับ AI Visualize in Cloud นะครับ ในฟังก์ชันนี้ในฟีเจอร์นี้นะครับตามที่ผู้ใช้งานเรียกร้องกันมาเยอะมากๆนะครับ กับการใช้งาน AI การสร้างภาพเสมือนจริงนะครับ ที่สามารถทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ AI Visualize เนี่ยจะช่วยในการสร้างนะครับ แนวทางในการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรายละเอียดบทบาท บริบทต่างๆ หรือจะเป็นไอเดียต่างๆ ที่เรากำลังจะเริ่มทำ Conceptual Design ครับ ในการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้นะครับ ชื่อว่า AI Visualize นะครับ จะสามารถใส่ Text Prompt ที่เราต้องการลงไปได้ครับ และก็ให้ AI นะครับ generate รูปภาพนะครับที่อ้างอิงจากโมเดล 3D ที่เราขึ้น Mock up เอาไว้ใน Archicad ครับ แล้วก็อ้างอิงด้วย Text Prompt ก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการครับ ฟังก์ชันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มนะครับในเรื่องของการทำ Rendering AI นะครับหรือทำ Conceptual Design เพื่อ Prelim หรือ Present เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ Rendering ได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ โอเคนะครับ เรามาพูดถึง AI ครับ AI ก็คือ AI Visualize เนี่ยสามารถนะครับอยู่ในทุกๆกระบวนการขั้นตอนของการออกแบบได้นะครับ ตั้งแต่กระบวนการวางแผนจนไปถึงกระบวนการก่อสร้างนะครับ ในการสร้างเป็นภาพนะครับ ภาพเสมือนจริงนะครับ ในกระบวนการออกแบบนั้นๆ ตามที่เรากำหนดนะครับ และก็ตัว Archicad เวอร์ชัน28 นี้นะครับ เราไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ แต่เราสามารถใช้ AI ผ่าน ระบบคลาวด์โดยตรงได้เลยครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับใน Archicad 28 ครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า AI Visualize ขึ้นมาให้ครับ เราสามารถกำหนด Text Prompt ที่เราต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น Interior Design Living Room with Table and Chair นะครับ ก็สามารถกำหนดสิ่งที่เราต้องการลงไปได้เลยครับ รวมถึงเราต้องการรูปแบบของภาพเป็นลักษณะที่เป็นแบบไหนครับ เป็น modern นะครับ เป็นหรือเป็นสไตล์อื่นๆนะครับ สามารถกำหนดได้ และกำหนดโทนสีของภาพของวัสดุนะครับกำหนดพื้นเป็นไม้เป็นอะไรต่างๆ ได้ครับ และ setting ตั้งค่าเบื้องต้น up scale up ขนาดภาพนะครับ และก็ generate ออกมาเป็นรูปภาพภาพเสมือนจริงนะครับ ตามโมเดล 3D ที่เราทำการขึ้น mock up เอาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้ง Interior และ Exterior ได้เลยนะครับ ส่วนตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะแก้ไขเพิ่มเติมครับ สมมุติว่าเรายังไม่ถูกใจกับAI ที่ generate ออกมาให้ครับ เราสามารถแก้ไข prompt ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ครับ อาจจะเปลี่ยนจาก white เป็น black ครับ เปลี่ยนโทนสีเป็นโทนอื่นๆนะครับ เราก็ทำการกด generate อีกครั้งหนึ่งครับ และเราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า AI นะครับทำได้เป็น conceptual design เนาะก็สามารถgenerate ภาพออกมาให้เราได้ครับ แต่ในเรื่องของความถูกต้องนะครับ เราอาจจะต้องตรวจสอบและก็ต้อง recheck กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ภาพที่ทำการ rendering ออกมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะได้ generate ออกมา 2 ภาพนะครับ ภาพที่เป็นโทน white กับโทน black นะครับ สังเกตว่าภาพก็จะออกมาเป็นรูปทรงคล้ายๆกันนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว แต่ก็ได้คอนเซปต์นะครับ ได้ไอเดียนะครับในการออกแบบ แล้วก็ในการนำไปประยุกต์ใช้งานสำหรับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ AI Visualize ครับ โอเคนะครับ เรามาสรุปนะครับในส่วนของฟังก์ชันนี้กันนะครับ ในส่วนของ AI Visualize นะครับ เราไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ สามารถใช้ได้ทั้งบน Mac OS แล้วก็ Windows ครับ สามารถช่วยออกแบบนะครับในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ ในกระบวนการ Conceptual Design นะครับ และก็เหมาะสำหรับสถาปนิกที่ต้องการกระบวนการออกแบบเบื้องต้นนะครับ